โอเคครับผมนะคนดูครับกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องแสนดี Channel นะครับผมนะคนดูครับวันนี้นะครับEVOS ก็ยังไม่ไปไหนนะครับหัวหน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมไอโบ้มึงไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
มองไม่เห็นผมเลย พี่มองไม่เห็นผมเลยนะ
เห็นมันเห็นไม่เห็นหาอะไรมึงอะอ๋อมันไม่โฟกัสใช่ไหม ไม่ต้องโฟกัสหรอกอ๋อนี่เราอะทีมงานนะครับก็คือว่านะครับผมนะคนดูครับวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์นะครับผมมีคอนเทนต์เดี๋ยวผมโฟกัสให้อ่ะมันไม่โฟกัสใช่ไหมมีข้างหลังอ่ะเอางั้นจบเลยอ่ะกูตั้งนี้เลยละกันอ่ะก็คือว่านะครับคนดูวันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์นะครับผมนะก็คือว่าผมเนี่ยได้ซื้อ PS5 มาใหม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู PS5 ก่อนแล้วกันนี่ PS5 ผมซื้อมาใหม่เลยเครื่องใหม่นี่ผมไปซื้อมาใหม่เลยเมื่อวานนะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะคนดูครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับแลมโบ้เนี่ยมันจะกลับบ้านแคมป์แล้วนะครับผมก็เลยคิดคอนเทนต์ได้คอนเทนต์หนึ่งนะครับผมจะเล่นฟีฟ่าเนี่ยฟีฟ่า21เนี่ยก็คือว่าผมจะอธิบายกฎกติกาก่อนนะครับ คือว่าถ้าใครโดนยิง1ลูกนะตอนนั้นเลยนะแบบโดนยิง 1-0 ปุ๊บ ให้แอนเนี่ยแต่งหน้าให้คนนั้นเลย แล้วก็ต้องเล่นไปด้วยแล้วก็ต้องโดนแต่งเงี้ยไปด้วยแล้วก็ต้องเล่นไปด้วยแล้วก็ต้องหาแบบทิศทางในการมองเองว่าแบบว่าจะยังไงคือเอาง่ายๆว่าเล่นอยู่เล่นไปด้วยแล้วก็ให้แอนแต่งหน้าไปด้วยจนกว่าแบบว่าช่างจะแบบจะแต่งเสร็จจนกว่าแอนจะแบบว่าโอเคครบแล้วโอเคครบแล้ว1ลูกแต่ง1รอบถ้าโดนยิง2ลูกก็แต่งรอบที่2โดนยิง3ลูกก็โดนแต่งรอบที่3โดนยิง4 5 6ก็แต่งไปเรื่อยๆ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 นะครับผมนะคุณดูครับซึ่งไอโบเนี่ยกับไอโบกับ ไอโบกับเคนเนี่ยมันเล่นกันเก่งนะครับเพราะว่าที่บ้านแคมป์เนี่ยมันมี
มันไม่
เพย์4อยู่นะครับผมมันมีเพย์4อยู่ผมก็เลยให้ไอโบกับไอเคนเนี่ยคู่กันนะครับส่วนผมกับพีเตอร์เจอกันเพราะว่าผมกับพีเตอร์เนี่ยไม่ค่อยจะได้เล่นเกมพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นมาก
เล่นทั้งวัน เล่นทั้งวัน
อะไรครับคุณไม่ได้ทั้งวันครับอะไรครับเขาแอมเล่นเกมอะไรนะเด็ดลอตเด็ดเล็ดอะไรนะ
ร้อยไปคัน
ไอรูเซตรูตัวอะไรนะเออนั่นแหละดิลอนที่อะไรนั่นแหละนะครับ มา
ไม่ใกล้เคียงเลย
เอาเป็นว่าคู่แรก เดี๋ยวกูกับพี่เต้ยก่อนเปิดประเดิมไปช่างครับเชิญครับไปเตรียมอุปกรณ์ในการแต่งหน้า
โอเค
มา จอยชาร์จแบตไปเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยก็จะไปอีก
มันอ๋อนี่เหรอ
เราถ่ายรูปแบบ
ไอ้วะ
And here we are at one of the great venues for football
นี่ ได้ไหม
หาที่สุด
anywhere in the world.
มาเริ่มไป
Ray joined here on the commentary box by Lee
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเยี่ยงไหนแล้ววะ
And it's all about action from the
อ๋อ
มาคัสแรดฟ อร์ด
Premier League in this case.
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
It is Manchester United taking on Liverpool. Thanks, Derek.
ใครบอก แย่งโกวะ
Yeah, really looking forward to both teams
แย่งโงไงก็เวลาบอลมันมา
producing entertaining football.
บอลมันผ่านตัว
Let's see if we get that.
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเตะออกเลยเชื่อกดไปใกล้แบบเล็งไปแล้วก็โกย แล้วมันจะแบบเอาขาแย่
Cavani.
บูโน่โอโน่เฟอร์นันเดส
เรียบร้อย
บูโน่เฟอร์นันเดส
เรียบร้อย
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
พี่ยิงอะไรของพี่เนี่ย
Brave, don't you, Darren?
ฮะ
The feet of a player like that.
กูกดยิงผิดเมื่อกี้
Good goalkeeping.
เนี่ยเกมยังไม่เริ่มเลย รีบรับส่งสนามเลยทำไมอ่ะ
On a pass that lacks quality.
เอ๊บ สำออยจริงๆเนาะนักเตะแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยเนาะแฮนด์แล้วเมื่อกี้
On to Robertson.
โอ้ยเขาไม่เรื่องส่งเลยเว้ย
โอ้ ย น้ำหน้าแล้วล้ำเป็นวาล้ำเป็น3
Cavani. Straight offside, but only just.
กิโล
กูจะไม่รู้ไหมไอ้เหี้ยกูไม่ใช่กรรมการอ่ะ
ล้ำเป็น3 กิโลเมื่อกี้
เปลี่ยนตัวแล้วปะ
ไม่ได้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 เล่นตัวนี้แหละ
แรดฟอร์ดมาค่าแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดล็อกหนึ่งสเต็ปเฮ้ยโอ้โห
Your opponent.
จาน โอ้โหบินอย่างนี้
สำออยสำออยไม่เจ็บหรอกพี่นิดเดียวเอง
Far from a good pass. Decent position this for United to find
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายลุกขึ้น ได้
บูโน่เฟอร์นันเดสปั่น
themselves. Able to close down the shot.
มึงปั่นนานอะไรนะพี่
ยิงปั่นตัว
Well, nicely cut.
เฮ้ย
Now what can they do with the
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเก็บก่อนเอ้า
เฮ้ย เอ้าจะได้ไปสไลด์ทำไม
เขารีบอะไรวะน่ะ
This might be the perfect counter-attacking
ยังไม่ตีนยังไม่จับบอลเลย
บูโน่
opportunity.
มาดิ
โยนโยนโยน
Mane.
เรียบร้อย
And a tidy challenge.
ไปไก่สามเหลี่ยม
เอาดิเปียสามเหลี่ยมวิ่งแล้วนะ
นู่นนู่นนู่นตัวนู่นสวย
Cavani.
ไปแล้วครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเฮ้ยหักหลับหักลงมาเฮ้ย
And showing fine vision. The finish.
ยิง
แรงไปหน่อยโทษที
Will do it for the first half here at the
มันแรงไป หน่อยวะ
ส่งบอลไปกินประตูเปล่า
Theatre of Dreams.
มันแรงไปหน่อยโทษทีมันกดแรงไปหน่อยวะ
The high press that
เฮ้ย1-1ว่ะไอ้เหี้ยไม่มีประตูเลยอะอะไรวะ
แรดฟอร์ด
จะปะเนี่ยจะปะเนี่ยจะ
แรดฟอร์ด สามเหลี่ยม
Son Cavani, who
โอ้โห
hour of work in every game, but is it going to be disappointing?
จุดเลยเมื่อ กี้ถ้าสามเหลี่ยมอ่ะเฮ้ย มาว่ะยิง ไอ้
กินวุ้นกินวุ้น ดูดู
They were so quick to get out from the back.
ลงปุ๊บ แตะโอ้โห
They good
แม่งเอ้ย
power.
เฮ้ยแต่งเลยแต่งเลยช่างกรรมการแต่งเลยผมเล่นต่อแต่งเลยแต่งเลย
It past the keeper.
ผมต้องแต่งเวลานี้ ต่อจังหวะนี้
It's a really lovely finish.
รอจังหวะนี้เท่านั้น
Underway. Will that goal
รอจังหวะนี้เท่านั้นกรรมการ
พี่เต้เอาครับ
Liverpool into action?
เดี๋ยวเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาคืนเอาคืนขออีกลูกนึงไม่ได้เอาคืนลูกนึงไม่ได้เออมานี่
And now they have the ball back.
พี่เต้เอาคืนหน่อยอย่ามีลูกสองนะพี่ห้ามมีลูกสองไปแล้วเอามานี่ไง
พี่เต้ยมือมีกลิ่นกะปิด้วย เพิ่งกินมะม่วงมาเมื่อกี้
อ่ะ ส่งบอลให้ฝั่งตรง
Well, great read there to intercept.
ข้าม สงสัยใจบุญ มาแล้วครับแรชฟ อร์ด
Encouraging stuff from United.
สามเหลี่ยม
And just like that, they've lost possession.
เลยสาราพี่ไม่ทันละ
สามเหลี่ยม
It might be perfectly set up for the
มานี่มานี่
มานี่
counter-attack, you know.
ไปแล้วมานี่
This could level it.
ยิงโอ้
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
พี่ เขี่ยบอล เอาเยอะ
Well, they've won the ball back quickly.
ไปได้พี่กลางพลิก
Firmino. Now Mane.
มานี่ มา นี่
Might be on for them.
ยิง
เฮ้ยแต่ก่อนเลยแต่ก่อน ก่อนเฮ้ยแต่ก่อน
อีกรอบนึงใช่ไหม
แต่ก่อน
ไม่เราอีกรอบหนึ่งอะไรดี
อันนี้เขาเข้าต่อเดี๋ยวไอ้นั้นเสร็จมาเขาเข้าต่อ
อยู่นะ
From this corner situation.
เปิดมาแล้วลูกนี้
Punched away by the keeper.
และจังหวะนี้ครับคาเฟนี่เหนื่อยนะคาเฟนี่เหนื่อยขาแทบหักขาแทบหักคาเฟนี่เหนื่อยจัดครับ
Decisive. Rashford. Real chance.
เรียบร้อย
And still an opportunity. The high press was very much on. Excellent block.
ตึงว่ะตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดว่ะตึงเครียดว่ะหนึ่งว่ะเฮ้ยลงมาเปิดมา
Vital intervention.
เฮ้ย
Manchester United got to be.
ซาร่าเหนื่อยจัดซาร่าเหนื่อยจัดหลอดหมดซาร่าหลอดหมดหลอดหมด
Chance to attack using width.
ซาร่ามานี่ดิมานี่ต่อดิไม่ซาร่าตัวเดียวเลยเปียง
He's in Salah!
ยิงโง่โง่ไอ้เหี้ย
Well, he
ก็
อะไรพี่
นักเตะมันยิงโง่โง่ไอ้โบ้ไอ้เหี้ยมึงก็ดูหน่อย
ได้ยิงอะไรเนี่ยพี่
บูโน่คนเดียวเลยหรือเปล่า
เวลาพิเศษมีต่อเวลาพิเศษ
The high press was very much.
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
And the drama continues. We're now into the first period of extra time tonight, Lee.
Well, this 30 minutes now is going to separate the weak ones from the strong.
ตอนนี้ก็ เอาคนเดียวเหรียญเดียวโอ้ยเฮ้ยหลุดเลยเนี่ย
It's got to be.
โอ้โห
รู้ว่าพี่เข้าบอลไม่เป็นก็เลยเข้ามา
โดนอีกแล้ว
ใครโดน
เต้โดนพี่เต้โดน
สองเลยไอ้น้องสองเลยไอ้น้องมาดิอ้าว
Another look, Derek. Lovely movement and Giles easily evades the defender, and he had
จะทำตามแล้วนะจะทำตาม
Lovely goal.
ทางพี่ไม่ได้หรอกครับน้องเราทางพี่ไม่ได้หรอกครับนี่นี่
ไม่ต้องส่งไม่ต้องติด
โอ้โห
Possibilities. Able to close down the shot.
เหี้ยเหี้ยโดดยิงไงเหี้ย
Manchester United
มึงจะให้กูจับบอลยิงเหรอ
And options in the centre.
เปิดมาเลยทำไปดิ
เฮ้ย
Coming to the goalkeeper's aid.
โคตรสวยอ่ะไอ้โบ้ถ้าเข้าเมื่อกี้
มือโกยืนเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย
Options available.
ป่าแล้วมาใครวะ
โยนดิโยนดิ
Derek, you, me, and everybody.
กลางบ้านกลาง
That one was in. It was so close. Woodwork saved him.
ไหวมาดิส่งโอ้ไม่ทัน
Interception to snuff out the danger.
ถ้าส่งทันนะเมื่อกี้เข้าอยู่
Martial.
เรียบร้อย
มาเดียวมาเดียวมาเดียวมาเสียวมาเสียเอาต่อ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 
อยากเป็นหมีจีนอ่ะเขาอยากเป็นหมีจีน
ตาเลยตาตาเลยตาตาเลยตามาเสีย
เขาเป็นหมีจีน
เรียนขึ้นมานี่เลย
หมาเสียว
He did again. He does so well to slip
หมาเสียว
แล้วทำไมกองหลังไม่เข้าบอลกันวะไอ้เหี้ยทีมเหี้ยอะไรวะ
It's an accomplished
หมาเสียว
There it is, 3-1.
หมาเสียว
เรียบร้อยพี่เต้ยโดนยับ โดนยับเลยตรงนี้
Mane.
โอ้ย
พี่เต้ยวีนอ่ะเธอ
เฮ้ยไม่ได้วีไม่ได้นะครับมาเสียวแล้วโอ้ยหมาเสียว3-1ครับโอ้ช่างเต็มที่ไปเลยเกมจบ 3-1 เต็มที่เลยช่างขาเต็มที่เลยครับผม3-1แมนยูชนะลิเวอร์พูลโอ้โห เดี๋ยวไว้แก้มือรอบหน้าแล้วกันนะน้องนะขอเป็นบ้านลิเวอร์พูลแล้วกันนะ <laughs> ชนะครับผมนะก็ดูครับเดี๋ยวก็ดูหน้าผมก่อนแล้วกันโดนไปนิดๆหน่อยๆใต้ตานะครับส่วนพี่เต้ยก็
เออพี่เต้ย
ดูไอ้ถอดแว่นด้วย
โอ้ยเอ้ย
ครับผมนะคู่ผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะคุณดูครับเดี๋ยวคู่ผมจบแล้วนะครับเดี๋ยวคู่โบ้ไว้เป็น EP 2แล้วกันนะครับผมนะคุณดูครับเพราะว่านี่แค่คู่ผมนี่ก็ลอกกินไปเวลา21นาทีนะครับผมนะคุณดูครับไปเดี๋ยวเราไปรอติดตามชม EP 2คู่โบ้นะครับผมคุณดูครับ